กลับแล้วนะคะ
Die kant goed.
กระโลกดีกัน กลับแล้วบ้านแล้วค่ะ
Een baby. Een baby maak je. Op de rug.
Baby.
ไม่น่าจะเป็นโรงแรมเนาะที่ใด ระวังน้ำเด้อค่ะเด้อ <laughs> Spelen samen. <laughs> เขาเจ้าบ่มีแนวเล่น บ่มีแนวเล่น Dit moet je schatje. เห็นดอกไม้สวยๆไม่ได้ค่ะ ก่อนกลับบ้าน เจ้าละเฮ็ด <laughs> เฮ็ดให้มันเล่นพอมันน่ะนะ น้ำเล่นน้ำ Zeg maar bye bye. Zeg maar wanneer bye bye. ทางออกแล้วค่ะ ฮอดทางออก มันคือฮอดอยู่เด้ มันคือคุกเลย เฮ็ดจั่งใด เป็นคือคุก ทางเข้าทางนั้น ทางนั้นทางเข้า ทางนี้ก็คือเป็นลานจอดรถ อ้ายฝรั่งใจฮ้อนแล้วอยากกลับบ้าน หอบกับข้าวมาบักหลาย แต่ก็กินบ่หลาย คือลานจอดรถ ปิ๊กบ้าน อ๋อ รถสิมาชนข่อยซะติ เข้าใจ Ronnie, voor betalen, parkeren, hoe doe je dat? Voor betalen.
เห็นเขามีใบอีหยังนี่แหละ ใบหยอดใส่เครื่อง ลานจอดรถเขาก็เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ สิ้นสุด การท่องเที่ยวของเรา ข่อยจั่งใดก็ได้ดอกข่อย ข่อยอยู่ไสข่อยก็ม่วนได้ อยู่ที่ไหนเราก็ ว่าข่อยเป็นคนม่วนอยู่แล้ว ดนตรีอยู่ในหัวใจ สนุกได้ทุกเวลา ธรรมชาติของข่อย บายบายนะคะ กลับบ้านกัน ดุยดุย